มารถเอามาใช้ได้เนี่ยมันเป็นน้ำมันหอมระเหยประเภทไหนฮะอาจารย์
ครับผมก็ลองมาใช้นะครับในห้าชนิดเนี่ยนะครับก็ก็ยังค้นพบว่าเพียงแค่สามชนิดเองนะครับสามหรือสี่ชนิดเองครับที่ที่เรามาทดสอบวัดคลื่นสมองนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีกลิ่นมะลินะครับกลิ่นมะลิเนี่ยพอเราพอเรามามาดมนะครับก็คือเราถูที่มือนะครับแล้วก็มาดมแบบนี้ครับนะครับ
อืม ครับ
กลิ่นมะลินะครับแล้วก็เอามานวดมือ นะครับนวดมือนะครับนวดบริเวณฝ่ามือนะครับนะครับแล้วก็มาอังๆแบบนี้นะครับ ก็ก็พบว่ามีคลื่นสมองนะครับที่มีสมาธิมากขึ้นนะครับ มีสมาธิมากขึ้นในเวลาเราต้องนวดไปสิบนาทีนะครับ
อืม ครับครับ
อีกอันนึงอีกอีกอันนึงนะครับคือลาเวนเดอร์
อ่า
นะครับ ลาเวนเดอร์เนี่ยจะต้องนวดสิบห้านาทีนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้
ครับครับอ๋อแบบนี้ครับ
แล้วก็อันอีกอันนึงที่เราอีกอันนึงที่ค้นพบแล้วก็น่าสนใจแต่ใช้เวลานานนะครับก็คือต้องนวดนะครับเป็นเป็นเวลายี่สิบนาทีครับครับ
ครับ
ยี่สิบนาทีนี่ก็คือใช้เวลาหกเดือนเลยนะครับก็จะนวดบริเวณคอ บ่าไหล่นะครับก็ทำให้อารมณ์เราดีขึ้น อาการปวดเราลดลงครับแต่ก็ต้องออกกำลังกายด้วย
ครับครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีขายตามท้องตลาดเนาะหรือในใน่เขาเรียกว่าเว็บออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช ค่ะ
คือเราจะดูยังไงดีถ้าเกิดจะต้องการการบำบัดด้วยกลิ่นเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกแล้วว่ามันควรสกัดมาจากธรรมชาติและไอ้ที่มันเขียนอยู่ว่าขายแล้วก็บอกว่าเป็นกลิ่นนั้นกลิ่นนี้เป็น
อืม
อืม
เคมีเนี่ยกลิ่นก็คล้ายๆกันสังเคราะห์ขึ้นมามันใช้แทนกันได้ไหมครับ
ใช้แทนกันไม่ได้นะครับต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติแล้วจริงๆก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ
อ๋อคือเปรียบเทียบเอาได้เลยถ้าเกิดสมมุติราคามาแล้วถูกเกินเนี่ย
อืม
แบบเนี้ยซื้อมาก็ได้แค่กลิ่นแต่ว่าคุณภาพประสิทธิผลในการรักษาบำบัดเนี่ยจะไม่ได้ผลใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับและที่สำคัญคือเราตอนนี้เรามีนักสุคนธบำบัดนะครับจะต้องมีการไปอบรมเฉพาะทางว่าว่าจะใช้กลิ่นมานวดใช้กลิ่นมาสปาหรือทำยังไงนะครับจะต้องมีการอบรมที่ชัดเจน
ครับ ครับครับ
อ๋อแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ บางทีนำมาใส่ในเครื่องที่เป็นแบบให้ไอระเหย
อ่าอ่าอ่า
นะคะ ถูกไหมคะอาจารย์ หรือว่า
ใช่